นี่ห้องนี้ไปเลย
S T
หรือไม่อาแหม่
เดี๋ยวทำห้องแม่
หรือไม่ก็อาแหม่ก็ห้องนี้ไป
อันนี้หมอน
P
เลยป้าห้องนี้อาแห ม่ห้องนี้
R S T
อยู
แล้วอาแหม่จะได้ใกล้ห้องน้ำหน่อย
่อาหารเก่งหมด มีหมอนมีหว
นี่
อืม
ี
P R S T
ไหนเนี่ยไม่ตรงนี้ใกล้
แล้วข้างหน้า
โอ้เป่า
ห้องน้ำ
ข้างหน้าก็เป็นแบบ
เก่งรู้หมดเลย
ไปเลย
มีไฟแรงมี
อเนกประสงค์
อ่านี่นี่อันเนี้ยแม่เดี๋ยว
โทรทัศน์
นี่
มาเนี่ย
ห้องน้ำอยู่ไหน
อ่านตัวอักษร
ป้า
มี
ก่อน
เนี่ยเนี่ยฟ้า
โทรทัศน์
นี่
อันเนี้ยก็ให้อาแหม่
อ่า
P
ไป
แม่ฟ้า
P
แล้วห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
R
อาแหม่เขาเป็นผู้หญิงไม่
S T
โน่
อาเปาสอนภาษาอะไรอ่ะ
ซีเรียส
ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
ห้องน้ำอยู่นี่ปะเจ๊มวย
ก็ใช้ด้วยได้ไงนี่ไง
อาม่าสอนภาษาอะไรอาม่า
อาแหม่ก็เดินตรงดิ่งเข้ามาเลย
ภาษาสเปน เอ้ย ไม่ใช่
ไป
เพราะว่าอาแหม่อยู่ติดกับไอ้
เอ่มรัสเซีย
ก็ไม่เป็นไร
อืม
เออ
ติดกับใคร
นี่ไงห้องบาเลีย
อูเฟ คาเซ
อ๋อ
แต่หน้าต่างมันต้องเหลือเนี่ย
อะไรนะ
นี่
นี่มันมีหน้าต่างอยู่แล้ว
เนี่ย
อูเฟคาเซ
ไม่ ทำบังหน้าต่างไม่ได้นะเว้ย
โอ้โหก็จะ
ทำบังหน้าต่างไม่ได้
เนี่ยแค่สิบสองนี่ไง
อูเอฟกาเซ
แล้วจริงๆแล้วมันอาจจะกว้างก็ได้
ไม่แม่อะไรเลย
นี่มันกว้างสัก
เนี่ยแม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำมันเดินไกลหน่อยเดี๋ยว
อูเอฟ กาเซ
ต้องน้อย
มา อาป้าอยู่ตรงนี้
อืม
กล้องถ่ายรูป
ลงเข้าห้องน้ำใกล้หน่อย
อ่า
นี่
ต้องให้เนี่ยแม่อยู่ตรงนี้ลงเข้าห้องน้ำใกล้หน่อยของอาป้าโทน
อูเอฟกาเซ
โอ้เก่ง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 
ไล่ ต้องอยู่ข้างนอกเดินไกลหน่อยไม่เป็นไร
เก่ง
ก็ต้องแล้วแต่จริงแส
พ่อเก่ง
เออแล้วถามยิงเสร็จแล้วนะ
อืม
เพราะว่ากลางคืน.